หืมอยากเข้าไปสิงมากๆเลยค่ะเซตห้องนอนที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือเซตห้องนอนมิลานนั่นเอง ซึ่งประกอบไปด้วยเตียงนอนนะคะ ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งพร้อมสตูนั่ง แล้วก็ตู้ข้างเตียงอีกด้วยเซตห้องนอนมิลานของเรานะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบแนว luxury แต่มีความเท่แฝงไปด้วยนะคะ สุขุมนุ่มลึกใช้ได้ทั้งสองเพศเลย หรือเพศไหนก็ได้ ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้นะคะ รับรองว่าสวยลงตัวมากๆเลย เป็นเซตห้องนอนที่ครบจบที่เดียวของร้านสำอางเฟอร์นิเจอร์เลย ซึ่งต้องบอกว่าราคาโปรโมชั่นดีมากๆค่ะ จากปกติเขาจำหน่ายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้นะคะโปรโมชั่นลดเหลือเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งประกอบไปด้วยเตียงนอนนะคะ ตู้ข้างเตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง และก็สตูนั่งสำหรับโปรโมชั่นนี้ก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะ สามารถคอมเมนต์ add ไลน์แล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านสำอางเฟอร์นิเจอร์ของเราคลอดโปรโมชั่นออกมาเยอะๆ ถูกใจสำหรับคนอยากแต่งบ้านนะคะ